หักเลย ฟันให้ติดโคนพี่น้องต้องฟันให้ติดโคน ไม่งั้นเดี๋ยวตามันเหลือแล้วมันจะเกิดแขนงรกที่โคนกอ ต้องฟันให้ติดโคน แป๊บเดียวดูพี่น้อง ผมบอกพี่น้องบอกว่า มีใครก็ไม่รู้ที่ลงคลิป ปลูกต้อง40กอเลยผมยังบอกว่าเอ้ยถ้า40กอนี่ ไม่รู้จะเอาไปไหนนะพี่น้องผมปลูกแค่4กอเองดู พี่น้อง อันนั้นเอาไปแล้ว2งั้นเหลือไว้ก่อน นี่ อีก3น้องดู นี่อีก3อันนู้น เมื่อ2 วันให้พี่น้องดูว่ามันศอกนี่มัน จะ2-3 ศอกไปแล้วพี่น้องนี่ครึ่งเอวไปแล้ว นี่ให้แม่บ้านหมูฟันเสด็จหมดเลยเพราะว่า ผมต้องไปอยู่เทศบาล
เหนื่อยแล้ว
ตั้ง4 วันพี่น้อง4 <laughs> วัน แจกเห็นไหมนี่ก็ต้องเอาที่ฟันไม่ใช่อะไรนะพี่น้องเอาไปแจก เขาไม่ใช่อะไรหรอก เอาไปแจก <laughs>
เหนื่อยยิบเลย ฟันอะไรกันข้างล่างวะ
เอาหักเลย ฟันแล้วก็หักเลย น้องดู
โอ้ยเหนื่อย
สุด ศอกหนึ่งประมาณศอก เนาะ ดู แม่บ้านผมฟันเนี่ยดู เอาไปไหนวัดไหวอะพี่น้องลองคิดดูสิ ปลูก40กอจะทำยังไงล่ะพี่น้อง ตอนนั้นเขาบอกเขาปลูก40กอเขาสั่งมาปลูก40กอ นี่อีกนะพี่น้องไม่ใช่ว่าหมดกลาง นี่ก็ต้องเอาไปอีกนี่4 วันนี้เดี๋ยวมันยาวก็ครึ่งเอวด้วยแหละพี่น้อง
ไม่เอาไว้ให้มันขึ้นต้นมั้งเหรอ
นี่ดูพี่น้องนี่
ไม่ไว้มันยาวนี่เหรอ
จิ้มอยู่นี่อีก ไม่เอาไว้แล้วไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยง มันเลี้ยงต้นนี้ต้นเดียวพอเนี่ย ต้นนี้เลี้ยงเอาไว้ทำพันธุ์ อย่างนี้เราไม่เลี้ยงแล้ว เราไม่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกอมันจะเยอะเกินไป มันหนาเกินไป เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องฟันกินให้หมด ไม่งั้นกอมันจะใหญ่นะพี่น้องพอกอใหญ่ปุ๊บ ทีนี้แหละลก คุมชาวบ้านชาวเมืองก็ไปทั่วหมดเลย
ไม่รู้เหรอ
นี่ประมาณนี้ แจกพี่น้องแจก ได้แจกแน่นอน ได้แจกแน่นอน เยอะขนาดนี้มันจะไปกินยังไงไหว หน่อเดียวก็ต้มเต็มหม้ออัดลัดหมดแล้วพี่น้อง